แจ้งเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้แจ้งวัฒนะ จากมีนบุรีมุ่งหน้า ศูนย์ราชการนะครับ เป็นอัมพาตแน่นิ่งไปตั้งแต่ 7 โมงเช้า ไม่รู้ว่าข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น ใครมีข้อมูลมีอะไรก็ช่วยแจ้งครับ สื่อสารและก็หลีกเลี่ยงการจราจรเส้นนี้ด้วยนะครับ ผมติดอยู่ 3 ชั่วโมงกว่า ไปงานไม่ได้เลยขออนุญาตที่จะกลับรถ เพื่อจะไปทำอย่างอื่นต่อครับ เรียนเพื่อนๆนะครับ วันนี้แจ้งวัฒนะครับ แจ้งวัฒนะจริง ๆ ครับ ถ้าใครจอดคงแจ้งทั้งวันครับ ดูสภาพนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ผมกลับรถมาได้ไกลพอสมควรแล้วครับ ผมใช้เวลาแค่ 5 นาทีจากที่กลับรถมาถึงแยกนวลจันทร์นะครับ แต่ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกว่า จากแยกนวลจันทร์ไปถึงกม.4 ครับ ไม่ไหวครับวันนี้ ยอมแพ้ครับ ยอมแพ้ รายงานให้ทราบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ